ว้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกครั้งครับไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับกับงานที่อยู่ด้านหน้าของผมปกติเลยก็คือตัวรถจะมาทำการเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอยหรือว่าตัว wrap เปลี่ยนสีนะครับคันนี้เลือกเคลือบแก้วครับสำหรับรถที่ต้องการความเงาจากสีจริงฮะแล้วก็สีขาวจะมีข้อเสียเปรียบเล็กน้อยตรงส่วนของถ้าติดฟิล์มใสมันจะเหลืองไวลูกค้าก็อาจจะต้องรีมูฟไวหน่อยลูกค้าเลือกที่จะทำการเคลือบแก้วครับและก็เลือกเคลือบแก้วใน step ที่ดีที่สุดในร้านด้วยก็คือ Super Coat นั่นเองตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นสวยงามและรอพร้อมที่จะส่งนะครับก็ใช้เวลาในการทำทั้งหมด3วันนะครับเพราะ Super Coat อยู่ที่ประมาณ4 coat นะครับแล้วก็เวลาในการทำนะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถด้วยแต่ว่าคันนี้เรียบร้อยสวยงามแล้วก็ใหม่มาเลยนะฮะก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะทำการส่งนะพามาดูรอบๆคันก่อนสำหรับคันนี้เป็นตัวปีใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นปีโมเดล 2024 นะแต่ว่าคันนี้ออกรถปี 2025 เพิ่งออกมาไม่นานนะครับจาก AAS เลยข้างในก็ให้ความเรียบหรูนะครับสำหรับ Cayenne ตัวนี้นะฮะอาจจะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากตัวเก่าเท่าไหร่จะมีแต่ตัวที่เกียร์เนี่ยจะเห็นชัดมากเกียร์อยู่บริเวณนั้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเนาะ ตัวเบาะนะครับ สวยงามเป็นเบาะแดงนะครับเบาะก็ทำการเคลือบนะครับสำหรับคันนี้นะโปรแกรม Super Coat จะมีการเคลือบทั้งหมดภายนอกนะครับ4 coat ภายในล้อแม็กกระจกนะครับเคลือบหมดเลยใช้เวลาในการทำเนี่ยประมาณ 2-3 วันปกติอยู่แล้วคันนี้เป็น Cayenne S นะแล้วก็เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะครับขอบคุณนี่ AAS ด้วยนะครับนี่ครับรถนะครับสำหรับปีนี้จะมีอยู่อีกถ้าเป็นของบ้านเราจะเป็นสี Cayenne Grey ลูกค้าบอก Cayenne Grey แต่เป็นรุ่นนี้จะมาจากการนำเข้าจะเป็นสีขาวพามาดูนะ ประตูฝั่งนี้นะครับเป็นประตูดูดทุกคันทุกบานแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็นี่ครับหน้าปัดจะขึ้นคำว่า Cayenne S พวงมาลัย อ่ะของ Porsche เนี่ยจะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Cayenne หรือว่าเป็น 911 หรือว่าเป็น Taycan ก็เหมือนกันนะ Taycan ก็เหมือนกัน นี่ตรงกลางจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เหมือน Taycan เลยนะแล้ว บริเวณนี้นี่ หน้าผมไม่ได้อยู่เพราะว่าผมอยู่นี่นะครับ สวยงามสวยงามครับ สำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง product นะครับที่ทางร้านเราเนี่ย ถนัดนะครับแล้วก็ทำกันมาตลอดนะครับก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวย กราบสวัสดีครับ